ผมมินจากไตออโต้บ็อกครับยังอยู่ที่งานปักกิ่งออโต้โชว์นะฮะเดี๋ยวจะพาเดินชมอีกฮอหนึ่งฮอนี้มีรถเจ๋งๆมากมายนะครับแน่นอนนะฮะเนี่ย ดังสุดๆก็เป็น BYD ยังหว่างก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของ BYD นะครับตัวนี้ ยู แปด เคยไปโชว์เมืองไทยด้วยนะครับ สี่มอเตอร์นะฮะลุยได้ทุกที่เป็น อาร์ อี อี วี นะเป็น พี เอช อี วี ด้วยนะครับทั้งชาร์จได้ทั้งเติมน้ำมันได้นะแล้วก็มีรถสปอร์ตมีแรงต่างมีโอกาสเดี๋ยวคงได้นำเสนออีกทีหนึ่งนะฮะผมเรียบๆเคียงๆขอลองขับเขาอยู่ มัน เลี้ยวหมุนได้อยู่กับที่เลยนะ ยู แปด เพราะว่ามอเตอร์สี่ตัวมันชดเชยรัศมีวงเลี้ยวกันแล้วก็มันหมุนอยู่กับที่อ่ะ เออมันเจ๋งมากนะครับ มี ยู เจ็ด ยู เจ็ด เป็นซุปเปอร์คาร์เลยนะฮะ อยู่ข้างใน นะครับ ก็ไปโชว์เมืองไทยมาแล้ว นะฮะ นี่ยังวาง ซิตี้ยังวางนะครับ นี่ แล้วก็ ตรงข้ามยังวางเป็นเลียวพาด คนลุมเยอะมาก นะฮะ เพราะว่าเปิดตัวรถ นะครับเบา นะฮะตัวนี้คือเบาก็เป็น เอ่อ เป็น แบรนด์ลูกของ BYD เหมือนกันแบรนด์นี้จะเป็นเน้น SUV นะครับเบาเนี่ย นี่ตัวห้า นี่ฮะดูครับ คน ฮิตกันมากๆให้ดูบรรยากาศ นี่เอาฟอยล์ ห่อปลาเผามาห่อตัวทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็น styling ของเขาต้อง ถ่ายรูปไว้หน่อยนะฮะเอาไปฝากแฟนเพจนะครับ นะฮะ
谢谢关注，谢谢关注，欢迎。
นะฮะโอ้โหแฟนเพจเรา ต้อง ยอมในความทุ่มเทผมมั่งล่ะ
漂亮一下，漂亮。
นะฮะ แล้วก็มี รถเป็นแบบรถสปอร์ตเหมือนกัน
老是掉队啊。
โอ้โหอันนี้ยังไม่เคยไปโชว์ไทยไอตัวห้าเคยโชว์ เฮ้ยแบบว่า นี่โผล่มาแบบ ไม่มีหลังคาเลยอย่างนี้ต้องใส่หมวกกันน็อกขับนะครับ อย่างนี้ต้องใส่หมวกกันน็อกขับเลยนะฮะ โอ้โห เทรนด์มาจริงๆ พวกซุปเปอร์คาร์ไฟฟ้านะครับ
然后我们最后拍一个准，差不多。
โอ้โห คือถึงจุดหนึ่งเขาแข่งกันแบบไปสุดเลยเนาะ รถจีนเนี่ย
三二一，开始。就简单动
นะครับ
非常好，非常好。五、四、三、二。
ให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มนะ คนเยอะมาก อ่าไปดู BYD กัน บริษัทแม่ของทั้งยังหว่างและก็เบา ผมอยากจะดูเพราะอยากจะรู้ว่า งานนี้เขาเปิดตัว กระบะชาร์กเลยไหม ไม่เห็นนะก็จะเป็นพวก ซีลยูนะส่งพลัส ส่งพลัสดีไหมนี่ก็คือปลั๊กอินไฮบริด ซีกู นะฮะ ยังนะครับ ใครที่ถามหาชาร์ก ชาร์กไม่เปิดตัวงานนี้นะครับ กระบะเจนใหม่ไม่เปิดตัวงานนี้ อ่า ก็รถจะคล้ายๆกับที่ขายบ้านเรานะครับ แล้วก็ไม่ได้ขายก็มีโชว์เหมือนกันพวก แต่เขาโชว์ซีล ดี เอ็ม ไอ อ่ะก็คือบ้านเราซีลมันเป็นไฮบริดใช่ไหมครับ แต่ของเขาโชว์เอ่อบ้านเราเป็นไฟฟ้า บ้านเขาก็ เน้นละพวกไฮบริด นะฮะ โอ้โห ผมก็ฟังไม่ออก แต่น่าจะสนุกมาก แคมเปญโปรโมชั่นน่าจะเดือดนะครับ ซีลก็ขายดีครับ นะฮะ BYD นี่ชื่อชั้นค่อนข้างดีเลย โหดูบรรยากาศบูธ BYD ตัวนี้ ศูนย์เจ็ด อี วี โอ้โห ใหญ่มาก Panamera Killer อีกหรือเปล่านะครับ
老师，正好找到我去
นะฮะ
就是他也
ตัวนี้เป็นแบบซีล ดี เอ็ม ไอ นะ เจอกันอีกแล้วพี่อู
ไงพี่ครับ
ยังไง นี่พี่อูจากจสร้อยครับ
เอาเอาออกช่องอยู่
<laughs> ออกกล้องอยู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหโชคดีมากวันนี้ได้ออกช่องของพี่มิน
เฮ้ยตกลงมันไม่เปิดชาร์กในงานนี้ใช่ไหมไอ้กระบะไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มี
อ่าคนก็บอกว่าชาร์กน่าจะเปิดงานนี้ไม่มี
คันโน้นดีกว่า
คนนู้นหรือคันนู้น
คันโน้นคันโน้นคันโน้น
อ๋อ รถ
ซิลซิลไลออน
ซีลไลออน
จำได้ไหมที่งานมอเตอร์โชว์ที่
เฮ้ย มัน Panamera Killer นะ
สวยไหมสวยนะ
อ๋อ Seal Lion คือตัวนี้ เป็นไฟฟ้า อ๋อ Seal ศูนย์เจ็ด
ใช่ครับ เดี๋ยว
ไม่รู้เขาจะใช้เลขศูนย์เจ็ดหรือใช้ Seal Lion นะบ้านเรา
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจแต่ข้างในเนี่ยในงานนี้จะได้เห็นอ่าได้เห็นเป็นที่แรก
อ๋อ
จำได้ไหมว่าคันนี้จอดตอนงานมอเตอร์โชว์ที่อยู่อยู่ด้านอ่าไม่มอเตอร์โชว์บ้านเรา
เซี่ยงไฮ้ บ้านเรา
ที่อยู่ด้านหน้าซ้ายแล้วก็ติดฟิล์มมืดๆไม่ให้เข้า
อ๋อ
ที่นี่ที่แรกข้างในเลยครับพี่มิน
อ๋อแล้วเราจะเข้าได้ไหมเขาจะมันมีกี่คันเนี่ย เอาแอบดูก็ได้ อ๋อทรงนี้ก็แบบ Panamera Killer อันนี้เขาเหมือนถ่ายทอดสดอยู่ อ๋อโชว์ที่แรกมีหน้าล่ะถึงอลังการมากโหต้องขอบคุณ พี่อูเลยนะครับเนี่ยจากจสร้อยให้ข้อมูลดีมาก ถ่ายไว้หน่อย อย่างที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวนี้พอคุณจะทำรถสมรรถนะสูงเดี๋ยวนี้เขาคุยว่าเอ้ยล้อยางเบรกคุณไหวไหม พวกค่ายรถจีนก็เลยต้องจัด พวกเนี่ยฮะต้องเป็นแบรนด์มิชลินเป็นแบรนด์พิเรลลี่เป็นอะไรอย่างเงี้ย นะครับจะเห็นเลยมิชลินพิเรลลี่จะอยู่ในรถตัวแรงๆเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเจอกันโอ
ครับสวัสดีครับพี่
ดีครับ พี่อูจากจสร้อยนะครับดีเจอู นะฮะ ใครเคยโทรเข้าไปรายงาน ขอไปมุงเขาหน่อย อ่านี่เขา ไลฟ์สดเหมือนแต่งตัวเป็นแบบว่า องค์หญิงเลยฮะองค์หญิงน้อยหลุดมาจากวัง อ๋อเจ๋ง เออดู โลกในการไลฟ์สดของเขา นะฮะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ โอ้โห แล้วเขาพูดไม่หยุดเลยนะ นะ บ้านเรายังไปไม่ถึงนะครับบ้านเขาแข่งขันสูงจริงๆบ้านเราก็มีอยู่เนี่ยครับพี่มินพี่เต้ย <laughs> ยังกันรีวิว บ้านเขานี่เป็นเด็กๆเล็กๆอินฟูไลฟ์ขายรถกันเลย ก็อย่ากันนั้นเลยนะครับอย่าให้ถึงขั้นแบบพวกผมพวกพี่เต้ยต้องมายืนหรือโค้กยืนไลฟ์ขายรถแบบเขานะนี่เขาไลฟ์กันนะครับเนี่ยเนี่ย ขวามือนี่ก็ใช่นะครับ หยิบรถใส่ตะกร้าได้เลยแล้วเขาได้คอมมิชชั่นด้วย นะแต่ก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรคอมมิชชั่นนะเนาะมันก็ไม่มีความเป็นสื่อเหมือน บ้านเราอะเนาะ ให้ดูบรรยากาศบูธ BYD ก็ใหญ่แต่พอไม่มี ชาร์กตัวกระบะมาโชว์ผมก็ ก็ไปดีกว่ามีหลายตัวเลยอะ อัพข้างในยังมีอีกเยอะครับ BYD รถเขาเยอะอยู่ นะฮะ แล้วก็ Honda เมื่อวานพาดูแล้วแต่เหมือนรถเขา เพิ่มขึ้นมาอีกเดี๋ยวผมแวะมานะฮะขอมาส่องเกียร์หน่อย รถเกาหลี อยู่ที่นี่เนี่ยภาพลักษณ์ค่อนข้างดี นะฮะ เกียร์มีอะไรไม่เคยเห็นบ้าง อี วี หก จี ที Line เฮ้ยนี่ อี วี หก นี่ เป็น minor change ด้วยที่เกาหลียังไม่เห็นหน้านี้เลยนะครับอาจจะเป็นหน้าจีนนะครับ อี วี หก ครับตัวนี้ อ๋อ อี วี หก
全身的都是全身的。
นะฮะตัวนี้ อี วี หก ผมเพิ่งไปเกาหลีมาก็ไม่ได้เห็นตัวนี้นะ อ่าอ๋อรถของจีนเขาจะมีหน้าของเขาเป็นพิเศษนะครับ ประเทศเขาใหญ่ อ่า อี วี ห้า นี่เหมือนบ้านเรานะครับ อี วี ห้า นะครับตัวนี้เหมือนบ้านเรา นะฮะ เอ็ม นี้ อี วี ห้า บ้านเราก็ราคาดี เกียร์เป็นแบรนด์ใหม่นะครับที่เข้ามาบ้านเรา อันนี้ก็ อี วี ห้า
打光了，看见没？
เหมือน อี วี ห้า เพิ่งจะเปิดตัว
这一块的话，你往我这边一走小出来 S U V 的话，像
โซเน็ต อันนี้ตัวเล็กเนาะ อาจจะใช้แพลตฟอร์มร่วมกับพวกฮุนไดตัวเล็กเหมือนกันเดี๋ยวดูว่าบ้านเรา จะมีไหมในอนาคตนะครับตัวนี้ นะฮะโซเน็ต เพราะว่าบ้านเรามันมีหลายตัวนะ ที่เป็นเครื่องเบนซินพันห้าเครต้าไง ทรงนี้น่าจะแชร์แพลตฟอร์มกับเครต้าเลยเพราะยังไงฮุนไดมันก็เป็นเจ้าของเกียร์อยู่แล้ว อืม อ่ะประมาณนี้นะครับของ เกียร์ที่นี่นะครับ นะฮะอันนี้ค่ายเกียร์ เดินไปเขาก็ขากใส่หน้าผมก็มีนะครับคนจีน นี่ของเกียร์ที่นี่ หน้าตาหลากหลายครับ นะฮะ ถ่ายรูปรถไปฝากแฟนเพจหน่อยนะครับ นะฮะให้ชมบรรยากาศแต่รุ่นนี้ ก็คล้ายๆบนเวทีนะฮะสงสัยมันจะมีฝาแฝดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเกียร์ก็ ก็รถก็ เหมือนฮุนไดเลยครับแพลตฟอร์มพื้นฐานทั้งตัวไฟฟ้าแต่ไฟฟ้าเนี่ยยังมี ดี เอ็น เอ ของตัวเองแต่ตัวน้ำมันเนี่ยดีไซน์อย่างเดียวแต่แชร์ แพลตฟอร์มกับเครื่องยนต์กัน นะฮะ นี่ฮะบรรยากาศอ่ะติดกันก็ Honda อลังการอยู่แล้ว แต่วันที่ผมพาชมวันแรกเนี่ย คนค่อนค่อนข้างจะแน่นนะฮะ แต่วันนี้อ่าโล่งอ้าวเริ่มเอารถแบบ เนี่ย ซี อาร์ วี พี เอช อี วี ตัวนี้ Plug-in Hybrid นะครับเอาเข้ามาโชว์แล้ววันนั้นไม่มี ซี อาร์ วี เสียบปลั๊กได้เติมน้ำมันได้ ตระกูล อี เอ็น เอาไปเลยเพราะจริงๆพาชมแล้วรอบหนึ่งเนาะ รถต้นแบบเราไม่ต้องดูเรามาดู เอ็น เอส ทู เอ็น พี เอ็น เอส ทู จริงๆก็เปิดไปรอบ แต่ที่ใหม่ในงานเนี่ยคือ เอ็น พี ทู นี่ฮะ ตัวนี้ เปิดตัวในงานแล้วก็ลุ้นประกอบไทย นี่ เอ็น พี ทู เป็นไฟฟ้านะครับ มาแนวหรูเลยนู่นก็ใช่ ตัวนี้แต่งสีดำด้วย มีชุดแต่งเหมือนชุดแต่ง อาร์ เอส เอามาดู Accord เขากัน นี่ Accord ของเขา หน้าตาเหมือนบ้านเราแต่ของเขาเสียบปลั๊กได้ครับเป็น พี เอช อี วี บ้านเราเป็นไฮบริดนะฮะ อี เอช อี วี อย่างเดียว นะครับ เนี่ยฮะ เสียบปลั๊กได้นะครับ เป็น เอ ซี นะฮะ เสียบปลั๊ก ส่วนน้ำมันเติมข้างหลัง แล้วก็รถเขาเนี่ย เข้าเกียร์ กดสวิตช์ นี่ Accord บ้านเขา มาตรวัดเรือนไมล์ต่างๆนะดีไซน์ รถ นะฮะของ Honda จีนนะครับ รถ Honda หรอไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะครับ ตรงข้ามกับ Honda ก็ใหญ่เลย ตรงเฟงนะฮะ Honda ที่นี่ไม่แน่ใจคือตรงเฟงก็จะมีประกอบให้ Nissan นะฮะ จี เอ ซี มีประกอบให้ Honda นี่ตรงเฟง ตรงเฟงนี่ก็ใหญ่ ตรงเฟงเดี๋ยวจะเปิดตัวรถด้วยครับ แต่ยังไม่เริ่ม ตรงเฟงประกอบรถกับ Nissan ด้วย อ้าววูหลิง เฮ้ยวูหลิงที่ส่งไปขายบ้านเราทำไมมัน ไม่สวยอ่ะอยู่นี่แบบน่ารักน่าใช้อ่ะวูหลิง SUV เขาคันนิดเดียว วูหลิงไฟฟ้านะครับ โหแบตใหญ่อ่ะเจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์ top speed หนึ่งร้อยแปดสิบครับมอเตอร์หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลวัตต์แรงมาก แรงมากครับ วิ่งได้ห้าร้อยกิโลเมตรวูหลิงวิ่งห้าร้อยอ่ะ เฮ้ยแต่ต่อไปมันต้องได้ขายไทยแล้วแหละผมว่า มันเหมือนสวิฟที่มนๆหน่อยแต่ดูล้ำๆวูหลิงครับ ก็บอกเลยรถที่นี่ราคาถูก อ๋อ ตัวนี้เป็นไฟฟ้า ตัวนู้นไม่รู้ เอ ซี หรือเปล่านะครับเพราะที่ชาร์จเล็กๆนะฮะเนี่ยดูวูหลิงบ้านเขาดิ วูหลิงบ้านเขาหน้าตาน่าใช้อ่ะ และที่เปิดตัวในงานคือตัวนี้ นี่เป็นซีดานเลย วูหลิงบ้านเขานะครับ หน้าตาดีอ่ะ ที่สำคัญนะเขามีทั้งไฟฟ้ามีทั้งน้ำมัน นะครับมีหมดเลย มี อาร์ อี วี ด้วยนะครับโอ้ยวูหลิงแบบหรูๆก็มีว่ะ นี่ วูหลิงแบบหรูๆก็มี วูหลิงหรูแบบซูซูกิเซียสเลย นี่ก็ใช่มั้งเนี่ย นี่นะครับวูหลิงนะ บ้านเรามันวูหลิงประกอบอินโด ตัวเล็กๆไม่ใช่แบบนี้นะครับ พอใช้นะ แบรนด์วูหลิง นี่ เฮ้ย ก็เป็นแบบ C segment นะแบบพวก โคราติสอะไรเงี้ย อ่า วูหลิงก็สวยอยู่ อ่าดูเขาโชว์ว่า เขาก็มีเทคโนโลยี รถไฟฟ้าเช่นกันแบตใหญ่ๆเขาก็มีรถเขาแบตเจ็ดสิบ ห้ากิโลวัตต์อ่ะ นะดูโครงสร้างของเขาสินะครับ โอเคเลยนะ เออ วูหลิง นี่มอเตอร์ไฟฟ้า ขับหน้านะครับตัวนี้ขับหน้าด้านหลังเป็น multi-link เหรอโอ้ นี่เซลล์แบตเขา สไตล์นี้ ซี เอ ที แอล เลยนะ ดูจากแพ็คแบตเตอรี่ใหญ่ด้วย โอ้ชุดขับเครื่องหูมอเตอร์ใหญ่ มอเตอร์อย่างสุด นะครับ อ่ะไปต่อ ไอคาไอคานี่ เดี๋ยวจะมีไปขายเมืองไทยนะครับ แต่ตัวนี้ วี ยี่สิบสาม น่าจะตัวใหม่ ไอคาจะเป็น ตัวที่ขายไทยจะเป็นตัวเนี้ยครับ นี่เนี่ย แต่ตัวนี้ดูนี้ก็ได้ วี สองสาม อันนี้โชว์ในงาน ก็น่าจะยังนะครับ นะฮะตัวนี้โชว์ในงานก็เดี๋ยวคงสักพักหนึ่งไอคา วี สองสาม อ่า ตัวนี้ วี สองสาม นะฮะเดี๋ยวไอคาเนี่ยเป็นของใครเป็นของอ่าเชอรี่ครับ แล้วตัวที่จะไปเข้าไทยคือตัวศูนย์สามครับ ผมพาชมทำคลิปไปแล้วนะฮะตอนที่เขาเปิดตัวกับ dealer ถ้าเขาเปิดตัวกับ dealer แสดงว่าเขาก็จะขายไง เออนี่ไอคานะครับไฟอ่ะมันเป็นรูปตัว ไอ เวลามันติดเห็นไหมไฟหน้าเนี่ย ไอคา เนี่ยตัว ไอ โลโก้ก็เป็นตัว ไอ นะครับ นี่ฮะ โอ้โห มีคอนเซปต์อะไรอีกมากมาย ถ้าอยากดูเต็มๆเนี่ยข้างหน้ามีตัว ยี่สิบห้า ด้วย โชว์วันนี้โชว์ วี ยี่สิบสาม กับ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เฮ้ย แบรนด์นี้เข้าท่ารถแต่ละรุ่นแบบ เนี่ย ดูข้างบน ไอคานะครับ แต่พี่เหน่งน่าจะทำคลิปรีวิวไว้แล้ว นี่ iCar เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ตัวนี้ครับ iCar เอ็กซ์ ยี่สิบห้า คืออย่างเท่อะเป็นเหมือนรถตู้ออฟโรดแต่เป็นแบบว่าทรงรถกระป๋อหน่อยนะเออ iCar ยี่สิบห้า นะครับ ก็ถ้ายังไงก็เอาเข้าไทยด้วยก็ดีนะ <laughs> ว่ามันเข้าท่าดีอะนะฮะ แบรนด์ iCar นะครับของค่ายเชอรี่นั่นเองเนี่ยฮะโอ้โหไปเดี๋ยวรอดูคลิปจากพี่เน่งอีกทีหนึ่งโอเค อ่ะฮอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ได้ชมรถแบรนด์ใหม่ๆ แล้วก็เผยให้ฟังไปแล้วเนาะ iCar นี่เข้าไทยนะเนี่ยนี่นี่ติดไฟแล้ว iCar นี่จะเข้าไทยนะครับเชอรี่เอาเข้าไปมันเป็นของเชอรี่อยู่แล้วเชอรี่กรุ๊ปและเชอรี่ตอนนี้ก็มีบริษัทแม่เปิดตัวนะครับ มีทีมงานคนไทย ทีมงาน dealer ต่างๆนะฮะเดี๋ยวเจอกันปีนี้แน่นอนสำหรับบูธโซนนี้ก็สนุกสนุกนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ จะไปฮอไหนต่อติดตามครับ